ชาวบ้านตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมามีความเชื่อว่าต้นขนุนเป็นไม้มงคลที่สื่อความหมายว่าให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน อีกทั้งยังเป็นไม้ที่ให้สีเหลืองออกน้ำตาลธรรมชาติอีกด้วย การที่จะได้สีเหลืองออกน้ำตาลจากแก่นขนุนนั้นทำอย่างไรวันนี้เราจะมาดูพร้อมกับศึกษาขั้นตอนและกรรมวิธีการทำกันค่ะ นำเส้นไหมมาซักล้างทำความสะอาดเพื่อขจัดสิ่งสกปรกออก นำแก่นขนุนมาต้มเพื่อให้สีออกมาและใช้เวลาต้มประมาณ1ชั่วโมง เมื่อต้มครบ1ชั่วโมงแล้วให้นำมาตักกรองเพื่อแยกน้ำออกจากกากและจะได้สีเหลืองออกน้ำตาล ก่อนทำการย้อมให้นำมาต้มและใส่เกลือลงไปประมาณ1กำมือเพื่อกระตุ้นการดูดซึมของสีให้เข้าสู่เส้นไหมได้ดี จากนั้นให้นำเส้นไหมลงมาต้มย้อมน้ำสีอีก1ชั่วโมงและระหว่างต้มย้อมให้พลิกเส้นไหมทุก20นาทีเพื่อป้องกันไม่ให้สีด่าง และนำเส้นไหมหมักในถุงพลาสติกทิ้งไว้1คืน นำเส้นไหมที่ซักแล้วบิดให้หมาดและนำไปตากในที่ร่มทิ้งไว้1คืน จากนั้นก็นำไปสู่กระบวนการทอผ้าไหมได้แล้วค่ะ